ถ้าเข้ามาเยอะๆน่าจะเริ่มเล่นได้มั้ง เย้เท่ มีหิมะปลาด้วย นี่ไง นี่ไง
เอาทำไมกูไม่เห็นมือตัวเองอะ
ก็มันไม่เห็นอยู่แล้ว
มันต้องเห็นดิ
ไม่เห็นไม่เห็นมือ ไม่เห็นมือ
แล้วมันเก็บยังไง
<laughs> ไม่เห็นมือมันไม่เห็นมือ
อ๋อ
เนี่ยมันไม่เห็น นี่ไง เฮ้ยอันนี้ยังไม่เริ่มอันนี้ยังไม่เริ่ม
JK
โอ้ย
คือละ number one
อูตังนีนาโม
มึงเป็นเหี้ยอะไรอะ มึงเป็นอะไร
อูตังเนี่ยมันเป็น
ไสัตว์
แล้วมันเป็น นะอูตังนีนาโมออปติมัสไพรม์อุอุอะ มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
มันเลดี้ วะ
Put the bottom โอ้เฮ้ย เฮ้ยแฮกปะเนี่ยอ๋อ อ๋ออ๋อตัวแต่งเอา นี่ไง มาดิ นี่ไง เอาเริ่มแล้วลาวาดำ ต้องไปอยู่สีขาวไหมสีขาวอยู่สีขาว โอ้โห
เชี่ย
<laughs> อ๋ออ๋อ
น่ากลัว
อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาออกไป
อุ้ย
ออกไป อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อออกไปมึงออกไป แตกสองเอ้าอย่าต่อยกูต่อยกู อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อต่อยมันตกมันต่อยมันตก
อุ้ย
ต่อยมันตกต่อยมันตก แตกหนึ่งสวยสวย เหลือมึงกับกูอ่ะเหลือมึงกับกูอ่ะสองคนละ <laughs> ต่อยแตกหมดเลยเราอ่ะไปต่อยเขาแตกหมดเลย
เอา
<laughs>
อะไรเนี่ย
ไม่คือเราไปต่อยเขาแตกหมดเลยเหลือแค่สองคนตอนเนี้ย คือเราต้องสุ่มไว้มันจะมี3อัน สุ่มด้านหน้ามึงเห็นไหม สุ่มเดินมันจะมีอันหนึ่งที่ตก
คืออะไร
อันหนึ่งที่ตก แบบ ให้เดาอ๋อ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 
แค่นั้นเลย
เหี้ย
เอ้ยง่าย
ไง เฮ้ย
ๆเอา
มึงยังเหยียบไม่โดนเลยเอา
ไปเริ่มแล้วเราเริ่ม
อ๋อเริ่มเลยมันเริ่มเลย เราต้องไปให้ได้ก่อนที่จะหมดเวลาเว้ยอันเนี้ย
อยู่กับเวลา
ไปดีมาดีมาดี
เอา
อ๋อเอ้ยกูรอดอยู่กูรอดอยู่ กูรอดกูรอดกูไปแล้วกูไปแล้ว วิ่งแล้วอื้ออื้อ
โดดไม่ขึ้นสักทีวะ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วออกไปออกไป
ไม่แม่งยากเลย
อ๋อ <laughs> เอ้ยแต่มันมีเวลาให้นานอยู่นะ อ๋อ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  ไปดีไปดีอ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยกันดิเฮ้ย อันนี้มัน
โอ้กู JK บลูฟิล number one
เอ้ยเอากูเหยียบหัวใครขึ้นมาเนี่ยเอ้าแล้วกูอยู่เอ้า ลอยขึ้นมาสิ
มึงเหยียบหัวหาพ่อหาแม่มึงนะ
<laughs> กูไปแล้วกูไปแล้ว
เอ้ยแล้วมันโดดขึ้นยังไงอะ
ต้องหมุน มันต้องเหยียบหัวคนขึ้นไหมอ๋ออ๋ออ๋อเอออ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว40 วิ40 วิ อ๋อวิ่งแล้ววิ่งโอ้ยโอ้ยอ๋อโอ้ยอ๋อ อ๋ออ๋อตก ควย
ไม่มีโอโกวาโกชิจินามชิเมกาเหรอี
ม แต่มันต้องรอสุ่มไง
อะไรเนี่ย
อันนี้อ๋อไฟดับไฟดับมึงอย่าตายตอนไฟดับก็พอ มันให้ตีกันตอนไฟดับ โอ้ยโอ้ยยังไม่ไฟดับมึงอย่าเพิ่งตีกูสิ มึงรีบไปไหนเนี่ย ไฟยังไม่ดับมึงก็ตีกูแล้วอะ ขึ้นมานี่ อย่ามาตีกูนะ นี่ไงท่อแป๊บ โอ้โห มีปืนด้วย อ๋ออ๋อแล้วมันอ๋ออ๋ออ๋อกูลอยอ๋ออ๋อ อ๋อ กูซ่อนนะกูซ่อน
ทำไมกูมองใครไม่เห็นเลยอะ
กูซ่อน มันเอาปืนมาจากไหนวะนี่ กูมองเลยไม่เห็นเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
กูไม่
อ๋อกวนส้นตีนนะอ๋อ โอ้โอ้ปืนผ่านหน้ากระสุนปืนผ่านหน้ากู กระสุนปืนผ่านหน้ากู ไม่ยังไงโดดข้ามหัวไป เนียนกูเนียนกูไปแล้วกูจะไม่ยอมแตกกูบอกเลยกูไม่แตกแน่ๆ no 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 อย่ามึงอย่ามาตีกู no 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 อย่าโดนไฟโดนไฟอย่า อย่าอย่าอย่า
นึกว่า กระสุนมันจะไม่จำกัดเจ็ดแม่ไม่งกูถือปืนไปฆ่าคนละ
มึงยิงปืน มึงยิงปืนเหรอ
กูมีปืน กูมีปืนแต่ว่ากูยิงเล่นหมดละ
มึงยิงเล่นหมดเลยเหรอ เหลือ5 วิกูอย่าแตกกูจะไม่แตกกูหิมะไปปา กูเอ้า หิมะกู โอ้ยอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อกวนสตรีเนาะ
ด่านนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ มันจะมีระเบิดติดกับตัวอ๋อไม่ใช่เราต้องพยายามขึ้นข้างบนอยู่ตรงสีเหลืองให้ได้นานที่สุดอะเฮ้ยกูเกิดที่ดีด้วย เอาดี เอาดีเอาดี นี่ไง ต้องไปอยู่ตรงที่สีเหลืองให้ได้นานที่สุด ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นโอ้ย ไม่ต้องขึ้นออกไปให้หมดพวกมึงออกไปให้หมดไม่ต้องขึ้น ไม่ไงออกไปให้หมดไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นมาอ๋อโอ้ยขากูหักขากูหัก กูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ ต่อยกันอย่างมันอะข้างบนอะ
เนี่ย
นัวจัด นัวจัด มาดิ ลงไปอ๋อลงโอ้ย โอ้โหมันลงคู่ กูก็ตก ขึ้นมาข้างบน Sniper โยนไป โยนระยะไกลโอ้โหเชี่ยไม่ถึงอ๋อ กูโดนตีขึ้นมาเฉย
เอเย็ดแม่ขึ้นทางสูงไม่ได้
ออกไป ออกไป ไป ออกไป Get out my way เว้ย มึงได้สักคะแนนยังเนี่ย
คะแนนเอามาจากไหนอะ
มึงต้องไปอยู่ข้างบนไงข้างบนโดมสีเหลืองอะ ต้องหาวิธีขึ้นไปข้างบนแล้วถ้ามึงได้คะแนนน้อยมึงจะตัวแตกนะ ไอ้ไงออกไป
คะแนนเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเลย
<laughs> ออกไป โอ้ย กูต้องขึ้นไปใหม่
เอ้ย
ต้องหาทางขึ้นก่อนแต่ตอนนี้กูน่าจะรอดแล้วมั้งเนี่ย ออกไปโอ้โอ้ โอ้ย
โว้ยล่วงอีกแล้ว
อ๋อกูร่วง ตัวมึงแตกแน่มึง28วิละ กูขึ้นมาเนียนขึ้นมาก่อน24วิโอ้ยใครตีกูเนี่ย อ๋อเอาขึ้นมา ขึ้นมา มึงขึ้นมาเนียนอยู่ตรงบันไดอะ
ไอ้เหี้ยนี่แช่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
โอ้ย
ไม่มีมารยาท
มา9วิยังไงกูก็รอดอ๋อ
อ๋อ
โอ้ย ยังไงกูก็รอดกูบอกเลย กู131คะแนนไปไหน
ตาย ตาย ไป
<laughs> ใครตีกูนี่ อันนี้สปอร์ต มันอ่านว่าอะไรวะสปอร์ตอ่ะ ต้องให้ได้สีเยอะที่สุดอันนี้กูรู้เลยอันนี้กูสีอะไรเนี่ยสีแดง กูสีแดง
แค่วิ่ง
ใช่วิ่งให้ได้เยอะที่สุดอ๋อสีฟ้าเหรอ เนียนกูเนียน
เอาง่ายๆก็คือวิ่งตามหลังคนอื่นแค่นั้น
นี่กลับไปทางไหนกลับไปทางนั้นไม่ไปทางไหนกลับไปทางนั้น เอาดี
มันมีเป็นทีมเหรอหรือว่าตัวไหนตัวใครตัวมัน
ฮะ มันมีเป็นทีมอันเนี้ยทีม2คนมั้งมันขึ้นอยู่กับคนที่รอดด้วย เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีเอาดีเอาดีกูไม่ยอมแตกกูจะไม่ยอมแตก
สีฟ้าแม่งเอาเรื่อง
กูไม่ยอมแตกกูบอกเลยกูไม่ยอมแตก
สีฟ้าแม่งโคตรเอา
เอาดีเอาดีเอาดี
ฟ้าแม่งโคตรเอาเรื่อง
อันนี้เอาดีโอ้โหอยู่เต็มอ่ะ นี่ไงนี่ไง สีน้ำเงินกูจะแตก เฮ้ยมึงเลิกแย่งสีกูดี โอ้ อ๋อกูแตกจริงอ๋อ อ๋อ โอ้โหโอ้โห ขึ้นไปข้างบนกูขึ้นไปข้างบน
ไอ้สีเขียวแม่ง
กูไปแล้ว
สีเขียวแม่งมามือ
กูเลือกโอ้โอ้กูแตกกูแตกกูแตก กูไม่แตกกูจะไม่ยอม
ละ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล ไม่ยังไง ไม่ยังไง ไม่ยังไง
เฮ้ย
อันนี้อะไรหมวกต้องใส่หมวกให้ได้นานที่สุดมั้ง
ซ้าย
ใช่กูต้องใส่หมวกให้ได้นานที่สุด
แย่งกันเหมือนเนี่ยเหรอ
เออใช่แย่งหมวก ถ้าใครได้คะแนนน้อยก็คือตาย Merry Christmas Merry Christmas รอสุ่มรอสุ่มนี่ไงกูมี อย่ามาหากูอย่ามาหากู อย่ามาหากูโอ้ย โอ้ยอย่ามาหากู Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas โอ้โหอยู่นี่ เอออยู่กับมึงใช่ไหม อย่าให้มันเข้ามา ลงไป ลงไปอ๋อ กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วโอ้ยขากูห่างอีก อย่ามาอยู่กับกูอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ย เอามงกุฎกูคืนมาเอามงกุฎคืนมาเฮ้ยเอามงกุฎกูคืนมาดิ นี่ไงเอามา เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
นี่ไง Get out of me Don't follow me อย่ามายุ่งกับกู ออกไปมึงอย่ามายุ่งกับกู
ไปแล้วจื้อ
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วอย่ามายุ่งกับกู Get out Get out Get out กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วอ๋อกูติดอ๋อ อ๋อติด เฮ้ย เอามานี่เอามานี่ กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วอย่าตามมา Get out Get out อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู อ๋อ อ๋อมันไปแล้วมันไปแล้ว เอาดิเอาดิ
Skor gue 250 250 ay.
อ๋อ อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มงกุฎมงกุฎลุมเอามงกุฎ อ๋อไปไหนแล้วเอามานี่
จื้อ
เอามานี่เอามานี่ เอามานี่ มานี่ไปไหนไปไหนนี่ไง นี่ไง นี่ไง
รอด
โอ้ยแดม
รอด
ไอ้โกโกวา อันนี้กูแตกแน่เลยต่อยกันอะ
มันยากอ่ะอันเนี้ยกูว่า
ใช่ ชิงฉอง Put my ball in the jar All in the jar อ่า
ลงไปกด W
กูไปแล้ว อย่ามึงอย่ามึงอย่า กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูวิ่งแล้ว ต่อย
แม่งตายต่อหน้าเลยเย็ดแม่
ไม่กูต่อยมัน กูต่อยมันปิว
เอามันต่อยกันได้เหรอ
เออตัวกี้กูต่อยมันปิวไปตาย
ไม่ต่อยต่อยแล้ว
Why so quiet โอ้ยเกือบ หันไป กูรอดกูรอดแล้ว โอ้ <laughs> เมื่อกี้มันต่อยไม่ให้เข้ามาข้างในเฉย แย่แย่ อันนี้อะไรวะเนี่ย
ปาหิมะ
อ๋อ อันนี้มันให้ตีกันหรือเปล่าห้ามเป็นสีแดงอะ ไอ้ยะยะยะ ไอ้ยะยะยะ อะไรอ่ะ
ปาหิมะใส่กัน
นี่ไง ปลาใส่กัน
ปาใส่กันแล้วมันจะได้แต้ม
ปลาใส่กัน
มึงก็แคมเลย
โอ้ กูโดนลุมปลาตาย โอ้โห อ๋อให้ลุมปลากันใส่ให้มันตาย
อ๋อ
จะตั้งใจเล่นแล้วกูจะเอาที่หนึ่ง กูจะเป็น number one โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไม่ไหวว่ะเฮ้ยมันเปิดกล่องได้เลยเหรอเฮ้ยนี่ไงเปิดกล่องได้ นี่ไงได้อะไร เฮ้ยได้หมวกซันตาคลอส uncommon ด้วยใส่ไปเลยหมวกซันตาคลอส อันนี้อะไรอ่ะ
ใส่แล้วเรียบร้อย
Dead from above เหมือนเดิมของทุ่มลงมาข้างล่าง
ของทุ่มลงมาด้านล่าง
เออ เหมือนที่มันเล่นรอบเมื่อกี้ด่านสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยนิก้านิก้าอะไรนะ
อ๋อ <laughs>
เพลงแม่งโคตรปั่น
เออ เออ โอ้โหแค่รอบแรกก็แตกไปแล้วเหรออ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
อุ้ย
ต่อยเห็น ต่อยเห็นตก เฮ้ยอยู่ไหนโอ้นี่ไงเพื่อนกูอยู่นี่ โอ้
โอ้ย ตาย
เอามึงแตกเหรอ
แม่ กูจะเข้าวงแล้วอ่ะ
โอ้จบแล้วไปพอแค่นี้โอเคผมก็หวังว่าจะชอบเกมนี้กันนะครับผมก็มาเล่นให้ช่วงปีใหม่หวังว่าจะชอบกันนะ
เชี่ย
<laughs> ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าแต่ก็มาเล่นมันก็ปั่นดีอะเกมนี้ สำหรับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะเพราะว่ามันเป็นเกมฟรีไงใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะ ก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่นะครับผมก็ไปละ